เกิดสมมุตินะ สมมุติถ้าเกิดเป็นแฟนกันจริงๆนะอยาก
เออแต่พูดไม่ได้แฟนคลับน้อยไม่มีแฟน
สมมุตินะ คือเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแฟนกัน
พี่ก็ไม่เคยบอกว่านางเป็นแฟนกันนะแต่ว่า
เออแต่ถ้าเกิดว่าชอบกันติดกันต้องแบบ
เออ
อ๋อให้เอาให้ติดเลยนะ
อืม เออนภัสโวดูรูปวาเลนไทน์ว่ะ
เออ
เออ แกงส้มกะฮั่นว่าแต่ตากล้องดิฉันเนี่ยค่ะจะไปกองแปดโมงนี่ยังไม่มาเลยนะคะ
นางลืมหรือเปล่า
ยังไงวะเนี่ยยังไงคะเนี่ยคิมเบอรี่กับหมากปรินของฉันเนี่ย
นางลืมหรือเปล่าว่านางเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่ก็บอกว่าเออกลับไปนอนเนี่ยบอกกลับไปรีบไปนอนก่อนฉันอีกพี่บอส
ใครคนไหน อ่า
ยังไม่โทรเลยอ่ะเราไปดูเซตใหญ่กันค่ะอ่ะสรุปแล้วก็จะดูฉัตรกับพอสนะไม่ต้องห่วงดูเยอะแต่มันดูสั้นมากฉัตรกับพอสสนยุคกับอเล็ก
ฮะ อืม ถูก
นะคะแล้วก็
กินเคลลี่
กินเคลลี่แค่นี้เนาะ
แค่นี้แค่นี้พี่
เอออ่ะไปดูกันเลยค่ะ
เหลือเกิน
ไม่ทำอะไรอะไรฟังเพลงฟังเพลงเออ
เราอินอินหรือยังไง
อินหรือว่ายังไงคะบอส
เออ
อะไรฮะ
เออเออ
ฟังเพลงแหมคิดมาก
อ่าจริงๆพูดส่งถึงใครหรือเปล่าคะ
อ่า
อะไรฮะ
พูดถึงใครสักคนบางคนหรือเปล่า
เปล่าแหม
อ่า
ทำไมพูดไปยิ้มไปยิ้มอย่าง
เอาคนเดียว
เอ
นี้อะคะ
เออเหมือนเราดูเขิน
อ
อะไรนะ
เหมือนดูเขิน
เขินนิดนึง
อะไรเขินไม่เขินอะไรบ้าเหรอ
จริงๆเขาอยู่จังหวัดอะไรคะที่บอกว่าไกล
อะไรนะ
ที่ไหนคะถึงได้บอกว่าไกล
อยู่เขาอยู่ที่ไหนถึงไกล
อะไรนะฮะ ไม่บอกว่าฟังเพลงไงนะมันเป็นปริศนาไปคิดเอาเองเออ
เออหรือว่าเหงาอยากมีแฟนหรือเปล่าก็เลยหา soulmate หรือ
อ่ะอยากมีอยู่ปีนี้อยากมีฮะ
หาหายังหายัง
อยากมีแล้วมี
อะไรนะฮะ
หายัง
หายังหายัง
อะไรนะ
หาหรือยัง
หายัง
ยังครับดูอยู่ดูอยู่
เออดูอยู่หลายคนไหมคะตอนนี้
ดูมี
<laughs> อะไรนะ
ดูอยู่หลายคนไหมคะ
ไม่มีแหมก็เป็นเพื่อนๆกันก่อนนะฮะ
อืม
อ๋อแสดงว่าดูอยู่
ก็มีมีมีคนก็เป็นเพื่อนๆกันครับ
แสดงว่ามีมีคุยอยู่
อืม
ในวงการหรือนอกวงการคะในวงการหรือนอกวงการที่บอก
อะไรนะฮะ <laughs> อะไรนะ
ในวงการหรือนอกวงการ
แหมหัวเราะกบเกลื่อน ตอบไม่ถูกก็หัวเราะกบเกลื่อน
ตอบไม่ถูก ที่เธอคุยคุยอยู่ในวงการหรือว่านอกวงการ
ไม่มันก็มีหมดแหละมันมีทั้งในทั้งนอกแหละเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเออ
อ่าเป็นนางเป็นนางเอกหรือว่าเป็น
นางเอกหรือเปล่า
เป็น
อะไรฮะ
นางร้ายยังไง
นางเอกหรือ หรือเป็นไฮโซไฮโซเปล่า
อะไรนะ บ้าบอกแล้วเป็นแนวเพื่อนๆกันหมดนะเราก็มีเพื่อนหลายหลายแบบนะฮะ
กลัวคนที่เขาดูอยู่จะน้อยใจไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
จะรู้ว่าสอง คน
double meaning รู้จักไหมโพสต์อินสตาแกรมอ่ะ อ่างงงง
เออขยายความหน่อย
บอกว่า
ฮะ
เพราะหลายๆคน
ให้สัมภาษณ์ยังไง
หลายคนเขาอยากรู้แล้วก็แง้มนิดนึงอยากรู้ว่ามันคือ
อยากรู้ว่า
เออมันต้องมีอะไรสักอย่างเลยนะเออ
ใครยังไง
ไปดูเองสิใช่ไหม
ดูอะไรอ่ะ
เออไม่มีอะไร ชอบคิดกันไปเองเห็นไหม
เออ
ฮะ
เออ
ยัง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 
แสดงว่าไม่เจอ
เฮ้ยถามมาเดี๋ยวหลุดเลยเนี่ย
เออเขาไปเรียนต่อหรือยังไงคะถึงไม่เจอ
ไม่ใช่แหม
เราไม่ใช่คืออะไรคือเราทำงานหนักหรือเขาทำงานหนักจะไม่ได้เจอ
เออเออเออ
อะไรนะ
เขาทำงานหนักหรือว่าเราทำงานหนักไม่ได้เจอ
พี่ใจเย็นใจเย็น
นะก็ นะอินกับเพลงมากไปหน่อยฮะ
เขาอยู่ต่างประเทศหรือไงคะ
อะไรนะ
อยู่ต่างประเทศใช่ไหม
กับอะไรนะเนี่ยคิดคำตอบอยู่ตอบไม่ถูกเลยเนี่ย ไม่มีอะไรแม่ถามจี้เดี๋ยวแตกเดี๋ยวความแตก
เอางี้ดีกว่ารูปรูปรูปเมื่อคืนนี้พูดถึงใครบางคนใช่ไหมเอาจะไปตัดต่อแล้วใช่ไหม
อะไรนะ ไม่มันเป็น double meaning ไงแล้วก็เข้าใจไหม
เป็นว่าอะไรวะ
double meaning ก็คือว่าประมาณว่ามันสองก็
แล้วแต่คนจะคิด
ฟังเพลงด้วยฟังเพลงด้วยก็ส่งไปถึงใครด้วย
อินกับเพลง
เออ
ใช่ไหมเออ
แสดงว่าแสดงว่าถึงใครถึงใครจริงๆถามว่าถึงใครจริง
แสดงว่า ถึงใครแสดงว่าตอนนี้มีเพื่อนสาว
ถึงอ่ะถึงใครสักคนนะฮะที่ไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่าโอ้
ไม่ไม่มันไอ้
แล้วจดหมายเขาถึงรับถึงไหมถึงไหมถึงจดหมายไหม
อะไรฮะ อันนี้ผมไม่รู้ฮะ
ไอ้คำว่าห่างกันเล็กกันไม่เท่าไหร่มันมีคำว่าเฮ้อข้างหลังเนี่ยเฮ้อ เออจะเหี่ยใจหรือไงคะพอ
ก็ดูเหมือนเหนื่อย
ฮะ
สจะเหี่ยใจหรือยังไง
ละเหี่ยใจไงไม่มีแฟนสักทีเดี๋ยวปีนี้ต้องมีแล้วเออ
อันนี้พูดอย่างนี้หมายให้ฝ่ายหญิงเขาใจอ่อนหรือเปล่า
อะไรนะ
พูดอย่างนี้หมายถึงใจให้ผู้หญิงใจอ่อนหรือเปล่า
ให้ผู้หญิงใจอ่อนหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับไม่ครับผมเป็นคนชอบเพ้อเพ้อครับใช่ฟังเพลงเป็นคนชอบฟังเพลงไงฮะ
เพ้อให้มันเป็นจริง เพ้อให้มันเป็นจริง
เพ้อไปก่อนเนี่ยฮะเออเผื่อจะมี
แต่ช่วงนี้ดกเพ้อบ่อย เพ้อบ่อย
เพ้อบ่อยเหรอ นิดนึงนิดนึง
เอางี้ไม่มีแฟนแต่มีความรักไหมตอนนี้
อะไรนะฮะ
ไม่มีแฟนแล้วมีความรักทำไมต้องอะไรนะอะไรนะแหคิดไม่ทัน
ไม่แฟนแต่ตอบไม่
คิดไม่ทัน
ทัน
มีความรักให้ทุกคนไง
มีความรักไหม
แหม
เพราะว่าตอนนี้มีเพื่อนสาวคนสนิทหรือยัง
เข้าใจไหม ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเพื่อนๆกันหมดนะฮะตอนนี้ยังยังยังไม่ได้แบบว่าอะไรมากมาย
ยังไม่มีสนิท
ใช่ฮะยังไม่มีสนิทจริงๆอะไรฮะ
พรุ่งนี้มีทำของให้ใครไหมคะวาเลนไทน์
ๆทำของยังไง
ให้อะไรเซอร์ไพรส์ใครให้อะไรใคร
มีทำของขวัญมีของขวัญไว้ให้ใครไหม
พูดตรงๆเลยนะวาเลนไทน์อ่ะไม่มีวาเลนไทน์อยู่กับเพื่อนนะฮะไม่มีสาววาเลนไทน์ครับพูดจริงพูดจริงเลยวาเลนไทน์เดี๋ยวต้องอัพอินสตาแกรมแล้วฮะเอออยู่กับเพื่อนอีกแล้วนะเดี๋ยวไปดูด้วย
จะเพ้อเหมือนเดิม
เพ้อด้วย
เพื่อนเพื่อนนี่คือเพื่อนผู้หญิงผู้ชายคะที่จริง
เออเอาเป็นว่า
อะไรนะฮะเพื่อนผู้ชายฮะเพราะว่า
เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย
เราไม่มีฮะวาเลนไทน์วาเลนไทน์ไม่ค่อยมีความรักเท่าไหร่
อันนี้คือพยายามย้ำย้ำ message ส่งไปถึงใครหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ย้ำ message ไปถึงใครหรือเปล่า
มาไม่ได้ย้ำครับพูดจริงๆเลยเนี่ย
เอางี้คนที่เราส่งถึงเขามาเมนไหมมาไลน์ไหมคะมาเมนไหม
วาเลนไทน์ ไม่มีไม่มีไม่มีเราเพ้อคนเดียวฮะ
อ่าโอเคโอเค
เขาต้องมีแฟน
แอบ
อะไรอ่ะ
จอยจอยพรุ่งนี้วาเลนไทน์ทำของใส่ใครไหม
เพื่อนสาว
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องฉัตรค่ะไม่เจอนานมาก
สวัสดีค่ะ มากเนาะใช่วันนี้ก็มาเจอกันงานใหญ่เจ๊สวย้มาก
โอ คือจริงๆแล้วคุณบีก็เป็นได้แค่คุณบีแต่นี่เป็นเจ้าหญิงมาเลยนะคะ จำดาราคุณบีคุณบี
ก็ อืมไม่ก็วันนี้
อืม ค่ะ
งานใหญ่แล้วก็เรียกว่าธีมก็แบบเรียกว่าต้อนรับเทศกาลแห่งความรักของเราเลยเนาะอย่างเจ๊เนี่ยดูสิมีหัวใจใช่ไหมคะอย่างของฉัตรก็สีชมพูแล้วก็มีดอกไม้ค่ะ
อ่า ค่ะ หนึ่ง ค่ะวันนี้ก็จริงด้วยเบาๆอ่า
เออใช่ค่ะเข้าสาขาหนังค่ะ
เนาะเดอะเมโลดี้
ใช่ The Melody ค่ะก็เป็นหนังเรื่องแรกด้วยเนาะแล้วก็แบบรู้สึกดีใจค่ะที่แบบเหมือนกับว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่อย่างน้อยเราก็มีชื่อเข้าชิงอ่ะอือฮึ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแต่วันนี้แอบเชียร์พอดด้วยหรือเปล่า พอดก็จริง
เอ่อนำชายใช่ไหมคะก็แอบเชียร์ด้วยค่ะก็ถ้าได้ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะหรือว่าวันนี้เนี่ยใครที่ได้รับรางวัลนะคะก็ยินดีกับทุกๆคนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะหลายคนเริ่มคิดถึงน้องฉัตรแล้วกับละครค่ะอืมมีเรื่องใหม่ไหมคะ
ค่ะก็ ให้ติดตามฟังข่าวสารจากช่องเจ็ดดีกว่าค่ะคือเอ่อคุยกับทางผู้ใหญ่แล้วค่ะรอรอสรุปให้แน่นอนดีกว่าค่ะคือยังไงมีแน่นอนค่ะ
เออ ค่ะจะไป
อือฮึ
จิ้นกับใครอีกไหมคะพอดหรือเอ๊ะในเรื่องใครบ้างคะ
จริง ส่วนมากว่าบอกปะ ก็ยังไงเรื่องต่อไปเนี่ยก็คงเปลี่ยนพระเอกบ้างแล้วแหละแหม
อ๋อ วีรภาพพี่เวียอะไรบ้างเนาะ
เนาะพระเอกช่องเจ็ด
อ๋อค่ะช่องเจ็ดน้องฉัตรยังอยู่อีกยาวไหมคะ
ค่ะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะอีกยาวค่ะยังไม่หนีไปไหนแน่นอนค่ะ
ค่ะก็เซ็นสัญญาต่อไหมคะหรือว่า
เส้นต่อค่ะอืม
ค่ะ จนจบ
อุ้ยหมดปีหกศูนย์เนี่ย อีกนานปะ
อีกสี่เลย
ห้าเออนั่นแหละห้าปี
ค่ะอ่ะพรุ่งนี้วาเลนไทน์แล้วทำอะไรบ้างคะวาเลนไทน์เนี่ย
ค่ะ วันวาเลนไทน์เนี่ยก็คง วาเลนไทน์กับตัวเองแล้วล่ะค่ะปีนี้เนาะให้เวลากับตัวเองเต็มที่คือเป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะคงแบบสะสางงานแล้วก็เคลียร์งานของตัวเองให้เสร็จค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่มีแผนไปสวีทหนุ่มสาวหรืออะไรไหมคะ
อืมไม่ไม่มี plan อะไรเลยค่ะแบบปีนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยคือเหมือนกับว่าช่วงนี้จะค่อนข้างแบบเคลียร์กับตัวเองเรื่องเรียนให้เรียบร้อยมากกว่าเพราะว่าเทอมสุดท้ายแล้วอะ
ค่ะ โอ้จะได้จบเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ฉัตรผอมลงเลยไหมคะนิดนึง
ก็อันนี้ดูแลตัวเองได้นิดนึงอะไรอย่างงี้
อ๋อ ค่ะเมื่อไหร่มีแฟนนะน้องฉัตรว่า
<laughs> คะ รีบจะให้รีบมีเลยเหรอ
ก็แล้วแต่เนาะแต่หนุ่มมาจีบเยอะไหมคะเลย
อืมไม่มีนะไม่มีค่ะไม่มี
ไม่ค่อยเจอใครป่ะคะ
ไม่เจอใครเลยขนาดคณะตัวเองเนี่ยมีผู้ชายกี่คนนึง <laughs> ใช่เจอแต่น้องชายวันๆก็คิดถึงแต่น้องชายน้องชายค่ะ
เจอแต่บอลอย่างเดียวเลย น้องชายหรือพี่ บางคนเข้าใจว่าเป็นพี่ชาย
อ๋อชนะดีกว่า
อืมจ้ะค่ะ
<laughs> ค่ะ
ฝากเป็นแฟนน้องฉัตรไปเนี้ยค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามละครของฉัตรด้วยนะคะทางช่องเจ็ดสีก็คิดว่าแฟนๆก็คงได้ยินข่าวดีนะคะก็ฝากติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกละสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องสนมากมาร่วมงาน Top Award ของเรา